ไหมเห็นไหมบอกแล้ว
เออ เออ เนี่ยนี่เป็น สถานที่ เสยมุตสัปดาห์ที่ เจ็ด สัปดาห์ที่เจ็ด สถานที่สำคัญ ที่ เราชาวพุทธควรที่จะมา รู้มาเห็นมา เข้าใจ มี เจดีย์เล็กๆเป็น ที่ เสวยวิมุตติ สัปดาห์ที่ เจ็ด ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอ่อเอ่อ เอ่อมีตปุสะพลิกะ ได้มา ถึง ขอถึงมาถวายข้าวมัทุปายาต ครับ โดย ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ถวายข้าวมัทุปายาตก่อน จากนั้นก็ขอถึงพระพุทธพระธรรม ก็ยังไม่มีพระสงฆ์เกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็น สถานที่หนึ่งที่ เราควรที่จะมาบูชา มารู้มาเห็นให้เข้าใจ ในส่วน ที่ได้สัมผัส ประชาชนก็ มายึดสถานที่นำ ข้าวมาตากมาอะไรให้ ได้รู้ได้เห็น ที่ เราได้ นั้นก็ถือว่าได้มา สถานที่เสวยวิมุตติ สัปดาห์ที่ สัปดาห์ที่เจ็ดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธพระปริกะได้มาขอถึง พระพุทธพระธรรมเป็นที่พึ่งแล้วก็ขอของที่ระลึก องค์จึงได้ทำ พระหัตถ์ รูปพระเกศาทำให้มี เกศาแปดเส้นได้มา แล้วก็ได้ มี ชาวพม่าก็บอกว่าเป็นชาวพม่าได้นำเกศาไปเก็บไว้ที่เจดีย์ สวีดากอง อันนั้นก็ถือว่า มีความสำคัญแต่สิ่งสำคัญก็คือเราได้มารู้มาเห็น ของจริงของแท้ที่เสวยมุตสัปดาห์ที่เจ็ด แล้วก็มีทวิอุบาสกพูดถึงพระพุทธกับพระธรรมว่าเป็นที่พึ่ง ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญฉะนั้นก็ เราได้มารู้มาเห็นเข้าใจ แล้วก็ได้นำส่วนต่างๆที่จะ นำไปใช้เพื่อเป็น ประโยชน์ต่อเรา ถือว่าเป็นสถานที่ ต้นราชปาลนิโคตสถานที่เสวยมุต สัปดาห์ที่เจ็ดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความ สำคัญ นั้นก็ขอให้ทุกท่านได้เข้าใจ